สวัสดีครับพี่น้อง พบเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงชีวิตง่ายสายลูกทุ่งครับพามาตีต่อหลุมกับพันไก่ครับผม
สวัสดีครับ
พันปอนครับ
ดีครับ
แล้วก็ <laughs> ลูกพี่เรากับผมครับเป็นคนเห็นต่อไปใช่ไหมพี่กุ้ง พี่กุ้งเป็นคนบอกใช่ไหมนี่ โอ้ขอบคุณหลายๆครับที่ส่งข่าวเรียกว่าสายข่าวอีกคนนึงของเรานะครับผมกับพี่กุ้งเนาะโอ้นี่ต่อหลุมครับพี่น้อง
คนนำทาง
เป็นครั้งแรกที่ผมจะตีต่อหลุมครับ นี่คุยมันครับบ่แม่นคุยหนูเด้อพี่น้องเด้อ พอเป็นรูหนูเลย สงสัยจะอยู่รูหนูเก่าไง
เนาะรูหนูเก่าเลยเนาะ
โอ้ย ไม่เป็นไรแล้วครับพี่มองคือจะมองไม่เห็นดอก อยู่ยังลึกเลย นี่แหละคุยมันพี่น้องคุยต่อ
คุยหนูคุยหนู
<laughs> เอามาจะลุยกันเลยครับก็วางยาสลบเหมือนเดิมครับผมครับ เราเลิกเผาแล้วครับก็เดี๋ยวเตรียมยาสลบแป๊บนึงเดี๋ยวลุยกันเลยขุดต่อรูกันครับ ต่อหลุมเนาะ เอาละครั้งแรกก็จะเป็นยังไงนะครับมาลุ้นกัน เตรียมยาสลบแป๊บนึงครับผม เอามาเป็นกระลอนเลยครับ <laughs> น้ำมันเบนซินครับกับสำลี มันมีรูออกอยู่ด้านหลังด้วยครับพี่น้องผมเลยต้องมาประจำการอยู่ด้านหลังเดี๋ยวท่านไก่ชุบสำลีให้จัก หน่อย ผมต้องมาจำการอยู่ด้านหลังครับเพราะมันมีรูเป็นรอยดินแตกระแหงครับ อยู่ด้านตรงแสงไฟผมเด้อ แต่รูลักมันอยู่ด้านพันไก่นั่นแหละ ต้องอุดพร้อมกันนับ1 2 3เด้อ
ดีได้ไหม
<laughs> นับ4ไม่ได้ <laughs> เหมือนขังก่อนแม่พันไก่ไม่ยอมนับเลยเว้ย ขังก่อนโหดกว่านี้อีก
อันนั้นโหดมันฮา
แต่นี่ก็ค่อยดูดูมักจะโหดเสมอเลยพี่น้องมักจะมีอะไรเหนือคาดหมายเสมอ <laughs>
กินแล้วนี่
เตรียมการแป๊บนึงครับ เอาส่งสัญญาณด้วยพันไก่นับ3
เอาเลย
เอ้ยไม่นับเลยเนาะโอ้ยนี่ดิ <laughs> พันไก่นี่เรียนผมตลอดเลย
ทำรีม
วิ่งจิงจกวิ่งไต่มือเสียว <laughs> เอาสำลีมาอีกกระไดเด้อเช่งหน่อยโพด พี่กุ้งครับผมขอจอบหน่อย ผมจะมากวดใบใหม่ออกเผื่อมันมี ดินแตกระแหงอยู่
ได้ครับ
หรือว่าพี่กุ้งจัดการก็ได้ นั่นแหละครับผมนี่ล้างมันอยู่ตรงนี้เนาะพี่เนาะ
ระวังมันทุบนะ
นั่นดิ
นี่เหรอ
เอ้ยใช่ไหมพี่
นี่รูนึง
เฮ้ย ใช่ไหมพี่
เอามานี่ก่อนมานี่ก่อน
หุยรู้อย่างใหญ่เลยเฮ้ยปองหนูไก่ลูก
เอาสำลีไปเลย ไง
ใช่ไหมพี่มันออกมาไหม แต่รู้อย่างใหญ่เลยเหรอ แต่จักใช่รูมันไหม
โอ้
แม่เจ้าเลยนี่
สุดยอดเลยแล้ว
<laughs> เตรียมพร้อม ฟังนี้เราพี่ฟังนี้เราปองหนูไว้หนูแล้วมันมีปองเนาะ
หัวน้อย
อุ้ยหาปองเลยพี่งั้นยังขุดหนูกันเลยเลย <laughs> หาปองเลยแต่งั้น เฮ้ยนี่อีกนี่ โอ้ยมาถึงนี่นี่แต่แม่นด้วยนี่แต่มันคงไม่ถึงมั้ง ยังเอานี่อุดไปกันเดี๋ยวดินก็ได้
ทำไมมัน เฮ้ย ดันมาอีก
ก็ได้
เอาดินมาดิ พี่กุ้งขุดดิน ไงน่ะดัน
เอา
หนูเนี่ย
เป็นหนูอีก
เทน้ำมันวะ
ไม่ได้เกิดเป็น
อ๋อ
ผมว่ากระดินนี่มันง่ายกว่ากระโพรงใหม่นะ ด้านนี้ไม่มีปัญหาครับถ้ามันกระดุใบไม้ยังก็ค่อยนั่นอีกทีนึง แต่กลางคืนไม่มี ปัญหาดอกออกมาได้ก็บินไม่ได้
ต่อตาบอดครับต้องคืน ไม่ต้องห่วง
ไม่กลัวเลยแหละ แต่กลางวันนี่ทางใครทางมันเลยแหละครับ
เสียงละเสียงหนึ่งละ
กลางวันนี่ทางใครทางมันเลย เอาละเดี๋ยวเดินดูอ้อมๆเด้อพี่น้องช่วยกันดู หลอดไฟเด้อ
เสียงระหึ่งเลย บีบน้ำมันเข้าไปครับ
ช่วยกันดูวางตำแหน่งคนละด้านเลยเด้อเผื่อมันมีโผล่ออกมา
เอาน้ำมันละพี่น้อง เสียงละ
เฮ้ย
ฟังเสียงดู
อันนี้มันแม่ต่อที่ตายแล้วใช่ไหมนี่มันว่าไงนี่
ตายแล้วนั่นอย่าไปอยู่
ไหน
นี่เลยซากแม่ต่อทำไมมากองอยู่ข้างนอก แต่มันตายนานแล้ว
ดูดีๆดูดีๆนะ
ตายนานแล้ว
นี่เหรอ พอละพี่กุ้งพอละ
ไม่มี อ่ะเดี๋ยวอีกสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงแหละ
ฟังเสียงฟังเสียง
นี่
ฟังเสียงดูนี่
พันไก่อยากให้ฟังเสียงครับพี่น้อง
บูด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 เลย เอาฟังนี่ก็ไม่อยู่กันเล้ยนี่
โอ ฟังเสียงด้วยพี่น้อง
เงียบเด้อ
โอ้เหมือนเสียงเครื่องบินนี่
ก่อน ฟังเสียงฟังเสียง
โอเคครับรอครึ่งชั่วโมง
เบาๆดิ
เอาใกล้
เฮ้ยดูอะไรเนี่ย
เอ้ามีรูอยู่นี่ ใช่ไหม
ใช่ดินี่
โพรงหนูเนาะมันก็มีปล่องไปทั่วแล้ว แต่มันก็ไม่เห็นจะออกมาน่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เด้อเอาเถอะ
มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย เอาไหนทำไม
ปิดไฟปิดไฟนั่นบอกแล้วมีขาดการเสมอชิดชิดชิดไอ้ขวดก็มือเจ้าเหรออ๋อ
คนไม่มีคนนี้
ปิดไฟก่อนพี่
เดี๋ยวปิดฝั่งกูก่อน
เฮ้ยไม่ปิดพึบพึบพึบนะ ปิดเปิดปิดเปิดนะ สำลีเจ้าพร้อมก่อนค่อยเปิดไฟ <laughs> ออกมาจนได้
แล้ว
<laughs> ตื่นเต้นแล้ว เราดูหน่อยแนวนี้บินใส่เลยเนาะดูกับหัวเสือเนาะ หัวเสือนี่มันเป็นท่าเลยออกมา เอาเดี๋ยวเตรียมน้ำมันกู้สถานการณ์ฉุกเฉินแป๊บหนึ่งครับผม ออกมาเรียบจัดการตัวที่ออกมาแล้วใช่ไหม อ๋อนั่นโอเคเอา เฮ้ยกี่ตัวกี่ตัวนับไปตัวสองพันไก่นี่
นั่นพี่
ขาไม่กล้ากระทืบเฮ้ยไม่
โอ้แมงมุมแมงมุมพี่
เฮ้ยนี่ตัวนึงไก่ ผมไม่มีน้ำมันอยู่กับมือด้วยนี่กระสอนไฟค่ะ
ไหนไหน
โอเคเรียบร้อย มีอีกไหมมีไหมหาดู
แมงมุม
แมงมุม แมงมุมก็ไปฉีดใส่มัน
ขาแมงมุมเลยครับ
เอานี่เอา
โอ้โห
เอ้ยเราเองเมื่อไหร่เนาะ
เอ้าไปไหนแล้วล่ะไอ้ตัวนี้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เฮ้ยไปไหนแล้วตัวนี้ อ๋อนี่โอเค เรียบร้อย เราก็จะเป็นต้องคายตัวที่มันออกมานะครับเอ้ยมายังไงอะ
มาครับมาครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาไง
นี่เด้มาตรงนี้เด้
พี่ยังพี่พี่ยังพี่
เฮ้ยนี่
พี่
เฮ้ยหนูอีกตัวนึงเอ้ามาจากไหนเฮ้ยเฮ้ยออกกัน
พี่ต้องพึ่งพี่ต้องใบใหม่พี่ต้องใบใหม่
เอ้ย
ต้องใบใหม่พี่
เอาเด้อ ช่วยกันเถอะ
เดี๋ยวไกลมันไปถึงมือเจ้าแล้วนะแป๊บนึง
ต้องใบใหม่ต้องใบใหม่
เร็ว
ต้องใบใหม่พี่
โอเคผมขอปิดกล้องช่วยพันไก่ก่อน โอ้โหกูสถานการณ์ฉุกเฉินรวม15 นาทีแล้วพี่น้องยังไม่เรียบร้อยครับเพราะว่า มันออกมายกลังเลยนะครับแต่มันไม่บิน มันอะไรนะมันเกาะยอดใหม่อยู่ครับ เต็มเลยครับ มันโชคดีที่มันบินไม่ค่อยไหวครับบางตัวเท่านั้นที่บินไหว แต่แบบเกาะยอดใหม่เต็ม ครับคลื่นก็ด้วยครับ ขอกูสถานการณ์ฉุกเฉินอีกสักพักครับผม
ทางนี้ดอกแม่เต็มเลย
หลอบต้นเลย <laughs> เนี่ยเต็มเลยนี่ฟังกัน
ลุกมาทางนี้เลย
ทางนี้ก็เต็มกัน ทุกด้านอ้อมด้านเลย
มาดูปากโพงกัน
เอาละพี่น้อง กูสถานการณ์ฉุกเฉินได้แล้วครับก็ จะลุยขุดแล้วครับ เริ่มต้นแล้วครับ
เดี๋ยว
น้ำมันพร้อม ครั้งแรกกับการขุดต่อหลุม แต่พันไก่เสียงว่าเคยไปแล้วตั้งแต่ยังไม่ทำคลิปพี่น้องแต่ผมตั้งแต่ทำคลิปนี่ยังไม่เคยสักที อ้าวครับผม
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ก็ดูหนูจะวิ่งออก <laughs> ถ้าเห็นรังแล้ว คอยดูครับ
อยู่ข้างหลังเด้อหัวเด้อครับ
ต้องระวังดามจอบได้นะผม <laughs> ตำแหน่งไม่ดีเลย
ลองโดนลังนะพาน
รังกี่ใหญ่ไหมนะ ดูเหมือนแม่ไม่หลายเท่าไหร่
เนี่ยอยู่ลังเนี่ย
สลบหมดโอ้โหยังไงชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น
เอาก้อนบนออกด้วยนะเดี๋ยวเขาจะได้ถ่าย
ยังไรคุกคักคุกคัก ยังไรคุกคักคุกคัก
หนูเปล่า
เดี๋ยวจกงานเดี๋ยวจกงาน
ยังไรคุกคักคุกคัก
ว่าได้ถุงมือมันอะนะครับลังมันด้วยนะ พี่น้อง
มันจะบินไหม
อยู่ก็โอ้มันอยู่ก็เงาอันนั้นเลยเด้
เต็ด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 
อยู่ก็เงาซีหลอด สบู่ดำนะครับผมครับ ค่อยๆครับผมทำเร็วไม่ได้ครับของอันตราย มันตายเร็วถ้าเราไปโดนเล็กในมันก็ยังมีพิษนะครับ โอ้ยผมว่าผมต้องลบอีกแล้ว
ระแวงนี่พี่
ระแวงดามจอบกลัวดามจอบกลัวตัวต่อกลัวต่ออีกตอนนี้ <laughs> ดามเล็กเลย
เออ
แต่ครับ
สวยงาม
เอาอีกแล้วพันไก่ต่อแตก
ลงคืบเลย
จะ แตกจริง ไม่เป็นไรดอกแตกไอ้ตรงนั่นมันดอก
มาจะดู
เจอรังแล้ว ทำไงที่นี่
เรามาดูกัน นี่ไง
ถุงมือก็ไม่ได้เอามาลืมไป
โอ้มีพอสามหลังเนี่ยสามชั้นเนี่ย
โอ้อย่าไปดูถูกมันนะที่หนึ่งชั้นแล้ว สองแล้ว อุ้ยเต็มเลยนั่น
อุ้ย
ว้าวเห็นไหมบอกเราอย่าดูถูกมัน แต่ตัวหนอนมันใหญ่ด้วยนะ ว้าวว้าว ได้อยู่นั่นมีตัวหนอนกำลังเต็มดีด้วยนั่นน่ะ โอ้โหยกมาเลยเนี่ย
เอ้ย ยกเลยแล้ว
มือเปล่าด้วยนี่
โอ้ย
เอ้
โอ้โห
ย มีอีกไหมข้างล่าง
โอ้โห
ไหนไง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  ไงไงไง เอ้ยนั่นไงเต็มเต็ม เต็มเต็มเลยครับกี่ชั้น3 4กี่ชั้นแล้วมันยังไม่ล่างน่ะมันเต็มเต็มน่ะอย่าเอาไฟส่องลืมไป
กำลัง โอ้โห
มันจะ เดี๋ยวเราเอาไปเอาแสงไฟมาแป๊บนึงพี่น้องจะได้เห็นชัดๆเนาะ
นี่เอา
นั่นแหละ แล้วก็ปิดไฟสักก็ได้
โอ้
ว้าวนี่
สวยงาม
เต็มเต็ม
เป็นโพรงเนาะ
พันไก่เพิ่งเอาครั้งแรกนี่
ครั้งแรกก็
เพิ่งเอาครั้งแรกครับเป็นต่อหลุม
ใช่ตื่นเต้นได้แล้วก็
ระทึกระทึก
แต่ก็สำเร็จ นะครับ สุดท้ายก็เสร็จเราจนได้แหละพี่น้องเอ้ย ว้าว แจมแจม ไป
ไปออกไป
เก็บของครับ
เอาครับเก็บของกัน
ว้าวพี่น้องไป ออกป่ากันครับผม
มันกำลังสวยเลย
สวยมากนะ ไปพี่น้องเก็บของเรียบร้อยครับ นี่ครับพี่กุ้งสายขาวของเรา <laughs> ครับพี่น้องก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับวันนี้ได้ต่อไปกินอีกแล้วครับพี่น้องต่อหลุมตัวใหญ่อ้วนๆเลยครับผมครับแต่ก็เลยถึกน้อยแล้วครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องก็คลิปนี้ก็ออกทั้งสองช่องเลยนะครับก็คือช่องชีวิตง่ายสายลูกทุ่งและช่องไก่คนหากินครับพี่น้องครับถ่ายกันคนละมุมมองพี่น้องสามารถไปเลือกดูได้หรือดูทั้งสองนั่นแหละ
ครับ
<laughs> อย่าเลือกดูได้พี่น้องเป็นกำลังใจให้พันไก่ได้ <laughs> นะครับ
ช่องเล็ก
ช่องเล็กๆกับผมแต่ทีมงานเดียวกันครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมครับโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะสองช่องเลยนะ <laughs>